เยอะค่ะ
7,000
7,000ออเดอร์
อีเบลไม่คิดว่า7,000
7,000ออเดอร์ เชี่ยยกเลิกทุก1 นาที
ใช่มัน
จริงเหรอเวอร์ ยกเลิกออเดอร์ 7,000 จริงเหรอ บ้า เอาดีๆ 7,000 เอาแล้วไปกดของเขาทำไมอ่ะ ไงล่ะ โอเคก็ใช่แหละมันไม่ใช่เรื่องของกู แต่เวลากูเห็นคนแบบว่า เฮ้ย ใน 7,000 ออเดอร์อ่ะเราต้องสูญเสียอะไรไป ขายแป๊บเดียวเขาได้กันเป็นร้อยล้านพันล้านแพรรี่ต้องขายกี่ปี และคำถามกูคือกูจะต้องไปนั่งนับทำไมว่ากูต้องขายกี่ปีถึงจะได้กี่ล้าน กูจะต้องไปนั่งเครียดทำไม กูจะต้องไปนั่งเป็นทุกข์ให้โง่ทำไมด้วยการไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วกูจะต้องไปนั่งมาเป็นทุกข์เพื่อที่จะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปเพื่อ
เจ้าของแบรนด์นะคะจ้างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไลฟ์ขายของอึ้งถูกยกเลิกทุก 1 นาที รวม 7,000 ออเดอร์ค่ะ ยังไม่รู้ว่าตีกลับอีกแค่ไหนนะคะ แต่ก็ย้ำว่ายังไงก็คุ้มคุ้มค่ะ มองคือความเสี่ยงที่ต้องแบกรับงานนี้ทางฟากของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ ก็ช็อกไม่อยากจะเชื่อ พร้อมออกมาพูดดึงสติถึงเรื่องนี้อีกด้วยนะคะ แม้ว่าจะโดนแขวะเปรียบเทียบในการขาย ว่าขายแป๊บเดียวเนี่ยเขาได้ร้อยล้านพันล้านนะคะ แต่แพรรี่เนี่ยต้องขายได้กี่ปีถึงจะได้นะคะ งานนี้ก็เจอสวนจุกๆ เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ว่ามีเงินกี่ล้าน แต่ขอให้มีงานทำทุกวันก็พอค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์กับการไลฟ์ขายสินค้าของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือว่าเจนนี่รัชนกนะคะ ที่บรรดาร้านค้าร้านย่อยเนี่ยมากมายเจ้าของแบรนด์ค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งศิลปินดารา แห่เข้ามาขอคิวปักตะกร้า จ้างเจนนี่นะคะช่วยไลฟ์ขายของนะคะในราคาคิวละ 10 นาที 50,000 บาท ซึ่งก็ทำยอดขายถล่มทลายไปตามๆกันค่ะ ก็ที่ต่อมานะคะหนึ่งในเจ้าของแบรนด์ที่ไปฝากเจนนี่ไลฟ์ขายสินค้า ก็มีการออกมาเปิดเรื่องช็อกนะคะผ่านช่องทาง TikTok หลังพบว่าโดนยกเลิกออเดอร์ 7,000 ออเดอร์ค่ะ โดยมีการยกเลิกทุก 1 นาทีแรงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของออเดอร์นะคะที่ตีกลับนั้นก็ยังต้องรออีกประมาณ 3-5 วันค่ะกว่าจะรู้ยอดทั้งหมดนะคะ เพราะยังมีอีกเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ว่าในช่วงระหว่างนี้จะตีกลับอีกเท่าไหร่ทำเอาเจ้าของแบรนด์ได้แต่ขำแห้งค่ะ
ออเดอร์ยกเลิกจากไรเจนี่เท่าไหร่นะ
เจ็บ
เท่าไหร่
คือพี่อะเข้าใจว่า3,000แต่พอพี่มากางตารางแล้วอะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้มึง
เยอะเท่าไหร่
7,000
7,000ออเดอร์
อีเบลไม่คิดว่า7,000
7,000ออเดอร์
จริง
เชี่ย
สต็อกบอกว่าขึ้นว่ายกเลิกทุก1
เชี่ย
นาที
ยกเลิกทุก1 นาที
ใช่มันขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพราะว่าเขา
เอาละลงไปดูก่อนว่าออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยังสอง ออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยัง อันนี้คือที่ส่งจากไลฟ์เจนนี่ใช่ปะเราจะรวมยอดออเดอร์ตีกลับมาได้เมื่อไหร่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ปะซึ่งออเดอร์ตีกลับเราจะรู้อีกสักประมาณ3 วัน 5 วัน <laughs> จะตีกลับอีกเท่าไหร่
ด้วยเหตุนี้นะคะจึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นค่ะเมื่อหลายคนมองว่านี่เป็นความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยหรือว่าร้านต่างๆที่ไปจ้างไลฟ์นะคะต้องยอมรับส่วนคนที่ได้เต็มๆคือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่จะมีลูกค้ายกเลิกออเดอร์แต่ปัญหานะคะน่าจะอยู่ที่ฝั่งของคนซื้อซึ่งบางคนเนี่ย F เล่นค่ะหรือสุดท้ายนะคะก็บิดเอาดื้อๆค่ะต่อมานะคะเจ้าของแบรนด์ค่ะก็ได้ออกมาพูดเพิ่มเติมนะคะถึงประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะโดยเจ้าของแบรนด์นะคะก็ยืนยันว่าเจนนี่ไม่ควรต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะคะในเรื่องนี้ค่ะเพราะมันคือความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยต้องรับได้อยู่แล้วค่ะปกติตอนไลฟ์เองนะคะจะมีเปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกออเดอร์เนี่ยอยู่ที่ 15-20% แต่ครั้งนี้นะคะเนื่องจากจำนวนคนที่ดูเยอะมากๆและออเดอร์เนี่ยที่เยอะมากหลายหมื่นบ้านนะคะการยกเลิก 7,000 ออเดอร์เนี่ยจึงตีอยู่ที่ประมาณ 25-30% ค่ะการที่ตนเนี่ยทำคลิปออกมาไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดชอบหรืออะไรทั้งนั้นนะคะขอย้ำว่าไม่ว่าจะโดนยกเลิกหรือว่าโดนตีกลับอะไรก็ตามมันก็คุ้มคุ้มมากคุ้มแก่การไปออกไลฟ์เพราะสิ่งที่ได้กลับมานะคะมีทั้ง traffic engagement ที่ดีนะคะทุกอย่างได้นะคะคนรู้จักแบรนด์เมื่อเทียบกับการยิง ad โฆษณาเองที่บางเดือนเนี่ยปาเข้าไป 40-50% ค่ะการไลฟ์กับเจนนี่เนี่ยย่อมคุ้มกว่าตนเข้าใจว่าลูกค้าบางคนเนี่ยอาจกดซื้อด้วยอารมณ์แต่เมื่อผ่านไป 1-2 วันก็รู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วก็ยกเลิกออเดอร์ก็เป็นเรื่องปกติแค่รอบนี้ตกใจว่ามันขึ้นมาถึง 30% แต่ยืนยันว่ายังไงก็คุ้มค่ะ
เจนนี่ไม่ควรต้องรับผิดชอบอะไรเลยค่ะ เพราะมันคือความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์ต้องรับได้อยู่แล้ว ปกติเราไลฟ์เอง การเปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกออเดอร์จะอยู่ที่ประมาณ 15-20%แต่รอบเนี้ยได้ volume ที่มันเยอะ คนดูที่มันเยอะแล้วออเดอร์ที่มันเยอะมากๆหลายหมื่นบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นการถูกยกเลิกออเดอร์ในจำนวน 7,000 จะตีอยู่ที่ประมาณ 25%ถึง 30%ค่ะ การที่ออกคลิปนี้มาไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น พูดไปแล้วว่า เธอไม่ว่าจะยังไงจะโดนตีกลับจะโดนยกเลิกออเดอร์หรืออะไรก็ตาม มันคุ้ม คุ้ม คุ้มมาก คุ้มแก่การไปออกไลฟ์เพราะมันได้ eyeball เยอะได้ traffic เยอะได้ awareness เยอะค่ะ บอกเลยนะ มันคุ้มในเรื่องของ traffic จริงๆ engagement ดีทุกอย่างได้ เรื่องนี้ไม่ควรมีใครต้องรับผิดชอบค่ะ และเอาจริงนะ คุ้มยิ่งกว่าการยิง ad เอง บางเดือนเราเนี่ยปาไป 40% 50%ก็เคยมีมาแล้ว ส่วนตัวไลฟ์เองโดนยกเลิกอยู่ที่ประมาณ 15%แต่รอบเนี้ยด้วยความที่มันเป็นกระแส บางคนอาจจะกดด้วยอารมณ์ พอผ่านไปประมาณวันหนึ่ง2วัน จะรู้สึกว่าเออไม่อยากได้แล้วก็ยกเลิกออเดอร์ อันนี้คือเรื่องปกติค่ะ แค่รอบเนี้ยมันตกใจนิดนึงว่ามันขึ้นมาถึง 30%ประมาณนั้นนะจ๊ะ ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วค่ะ
การยกเลิกออเดอร์นะคะเกิดจากอะไรย้ำคนไปจ้างไลฟ์ต้องคำนวณราคาดีๆค่ะปกติเวลาไลฟ์ขายของนะคะจะแบ่งเป็นการยกเลิกออเดอร์และการตีกลับโดยการกดยกเลิกออเดอร์นะคะคือเมื่อลูกค้าเนี่ยสั่งของเข้ามาไม่ว่าจะจ่ายเงินหรือเก็บเงินปลายทางลูกค้าสามารถยกเลิกออเดอร์ได้ก่อนที่ร้านเนี่ยจะส่งของซึ่งปกติตนเนี่ยจะถูกยกเลิกออเดอร์เนี่ยประมาณ 15-20% เรารู้ว่าต้องมีแน่ๆ แต่ด้วยเทศกาลเจนนี่ก็ตกใจที่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้น ส่วนการตีกลับคือส่งของแล้ว เสียค่าส่งค่าแพ็คค่าพนักงานไปแล้ว ถูกตีกลับมาซึ่งทางร้านเนี่ยต้องแบกรับเอง เฉลี่ยอยู่ที่ 1-2%โดยประมาณ ฉะนั้นการที่เราเนี่ยจะตั้งราคาในไลฟ์นั้น ก็ต้องดูด้วยว่าเราไหวเท่าไหร่ ต้องคำนวณดีๆ ตั้งราคาให้ถูกต้อง เพราะมันมีความเสี่ยงที่เราต้องรับได้ค่ะ
โดนยกเลิก 7,000 ออเดอร์เกิดจากอะไรฟัง ปกติเนี่ยเวลาเราขายของใน TikTok หรือว่าบ้านส้มหรืออะไรก็ตาม จะแบ่งเป็น2ประเด็นแบบนี้ การถูกยกเลิกออเดอร์กับถูกตีกลับไม่เหมือนกัน การถูกยกเลิกออเดอร์คือหมายความว่าคนที่สั่งมาเนี่ยไม่ว่าจะจ่ายแล้วหรือกดเก็บเงินปลายทางเขาสามารถยกเลิกออเดอร์ได้ก่อนที่เราจะจัดส่งของ ซึ่งปกติเนี่ยที่ฉันไลฟ์เองหรือแบรนด์ไลฟ์เองเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงนะ แต่สำหรับเนี่ย จะถูกยกเลิกออเดอร์ที่ 15-20% เรารู้อยู่แล้วว่าออเดอร์ยกเลิกมันต้องมีแน่ๆ แต่ด้วยเทศกาลเจนนี่ด้วยปรากฏการณ์ใหม่แอบตกใจนิดนึงที่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10% จาก 15-20 เป็น 30% เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะตั้งราคาในไลฟ์สดเจนนี่เราต้องรู้ตัวเองเว้ยว่าเรารับไหวแค่ไหนเลนส์สุดท้ายอ่ะมึงไหวที่เท่าไหร่จะเอากำไรจะเอาเท่าทุนหรือขาดทุนไหวที่เท่าไหร่แค่นั้นเองแต่ถ้าใครที่ตั้งโจทย์ไปว่าโอเคมีของอยากให้เจนนี่ไลฟ์สดเทของระบายของอยากได้กำไรมากๆตรงนั้นต้องตั้งราคาขายกันดีๆคำนวณต้นทุนแฝงคำนวณค่าแพลตฟอร์มคำนวณค่าตัวค่าบริหารให้ถูกต้องคือเธอต้องเรียนรู้ว่าแม่งมีความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงที่เธอต้องรับเองให้ไหวเพราะฉะนั้นการถูกยกเลิกออเดอร์กับการตีกลับออเดอร์ความเสียหายไม่เหมือนกันไปคำนวณกันให้ดีๆว่าบรรทัดสุดท้ายเธอไหวที่เท่าไหร่ แค่นั้นเอง
งานนี้นะคะล่าสุดกับแพรรี่นะคะก็ออกมาเตือนสติกรณีที่ดราม่านะคะยกเลิก 7,000 ออเดอร์กันหลังแบรนด์ไลฟ์ขายของกับเจนนี่นะคะโดยแพรรี่ค่ะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็มีการตั้งคำถามหลังเห็นข่าวว่าแบรนด์หนึ่งนะคะถูกยกเลิกออเดอร์กว่า 7,000 รายการ ภายหลังที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยไปไลฟ์สดร่วมกับเจนนี่นะคะโดยเจ้าของแบรนด์เนี่ยเผยว่ามีออเดอร์ถูกยกเลิกทุกๆนาที ซึ่งทำให้แพรรี่ถึงกับอุทานโอ้โหด้วยความตกใจค่ะแพรรี่นะคะกล่าวอย่างมีเหตุผลค่ะว่าเขาอาจจะคุ้มก็ได้ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ สายป่านยาวออเดอร์หายไปพันสองพันก็ยังอยู่ได้ แต่สิ่งที่เราเนี่ยอยากพูดคืออยากให้เป็นสติสำหรับคนที่ทำแบรนด์เล็กๆที่ทุนไม่มาก เพราะแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย เจ้าตัวนะคะยังเสริมว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่เพื่อตำหนิหรือว่าหาแสง แต่เพราะเห็นใจและอยากเตือนคนในวงการออนไลน์ โดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์นะคะมือใหม่ที่อาจจะยังไม่รู้ผลกระทบของการเทออเดอร์จำนวนมาก แพรรี่นะคะก็บอกว่าเป็นนิสัยพระเก่า เห็นใครมีปัญหาก็อยากช่วยคิดอยากเตือน แต่ตอนนี้เริ่มระวังมากขึ้น เพราะบางครั้งเจตนาดีกลับถูกมองว่าอิจฉาหรือว่าหาผลประโยชน์ค่ะ โดยแพรรี่นะคะก็มีการเผยว่าเราอยู่ในที่สาธารณะต้องยอมรับคำวิจารณ์ แต่เรื่องนี้ตกใจจริงคิดว่าเป็นแค่ข่าวเล่นๆ ที่ไหนได้ยกเลิกกันจริงๆ 7,000 ออเดอร์แบบนี้ใครเจอก็ใจหาย แพรรี่นะคะยังฝากถึงผู้บริโภคว่า ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเนี่ยอย่ากดเล่น อย่าทำตามกระแสเลยนะคะ เพราะทุกกล่องทุกพัสดุคือค่าใช้จ่ายจริงๆ ของคนที่ตั้งใจขายของ พร้อมย้ำว่าไม่ควรมองว่าการถูกยกเลิกสินค้าหลายพันออเดอร์เป็นเรื่องปกติ เพราะเบื้องหลังยังมีต้นทุนค่าจ้างของพนักงาน ค่ากล่อง ค่าแพ็ค และความเสียหายจากสินค้าที่ถูกตีกลับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเจ้าของธุรกิจรายย่อยค่ะ ท้ายที่สุดนะคะแพรรี่ค่ะยังกล่าวขอบคุณชาวเน็ตนะคะที่ออกมาเตือนนะคะให้ไม่เข้าไปยุ่งในดราม่านี้ด้วยค่ะ
จริงเหรอเวอร์ ยกเลิกออเดอร์ 7,000 จริงเหรอ บ้า บ้ามันจะยกเลิกออเดอร์อะไรตั้ง 7,000 จริงเหรอ เอาดีๆ 7,000 เอาแล้วไปกดของเขาทำไมอ่ะ 7,000 ออเดอร์เหรอ โอ้ ไหนดูก่อน ยกเลิกไป 7,000 ออเดอร์เลยเหรอ โอ้โห
อะไรอะเจ๊
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่คนนี้เหรอ
พี่เข้าใจว่า3,000แต่พอพี่มากางตารางแล้วอะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้มึง เยอะค่ะ 7,000 7,000ออเดอร์ เราไม่คิดว่า7,000
ไงล่ะ เดี๋ยวกูโพสต์อีกหาทัวร์ก่อน ทุกคนไปช่วยด้วย <laughs> ทุกคน save ฉันด้วยนะ save ฉันด้วยนะเดี๋ยวจะโพสให้อีป้านั่นอ่านก่อนมีคนบอกอย่าไปยุ่งโอเคไม่โพสอ่ะเดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนฟังให้หมดก่อน ว่าเขาแบบคุ้มหรือเปล่าเขาอาจจะคุ้มก็ได้เดี๋ยวอย่าใจเย็น ไม่แต่ไอ้คุ้มอ่ะเราไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าคือจริงๆของเราเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลย บางคนต่อให้เขาโดนยกเลิกไปเยอะแต่ถ้าเขาเป็นแบรนด์ใหญ่เขาก็ยังอาจจะโอเคอยู่ได้ใช่เขาอาจจะยังโอเคหรือว่าอะไรอยู่ได้แต่ของเราอะเราไม่ได้ไปโฟกัสคนที่สายป่านยาวเราแค่ให้แง่คิดกับคนที่เขาเป็นแบรนด์เล็กๆเป็นแบรนด์เล็กๆไม่โพสต์ไม่โพสต์ไม่โพสต์ค่ะไม่โพสต์ไม่โพสต์ ไม่โพสต์ไม่โพสต์ ของเราเราไม่ได้ต้องการแบบเรารู้ว่าคนที่เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอะไรเนี่ยต่อให้เขาโดนยกเลิกไป
โอ้ยถอย
หลักพันออเดอร์อะไรออเดอร์เขาก็คุ้มเรารู้อยู่แล้วเราไม่ได้ว่าไม่รู้หรอกแต่ว่า ไอ้ที่เราโพสต์อะเราต้องการจะแบบว่า ให้สติกับคนที่แบบเพิ่งจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าแบบว่าเป็นแบรนด์เล็กๆที่สายป่านไม่ยาวหรือว่าอะไรใดๆแค่นั้นของเราแค่นั้น แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่เรารู้แหละว่าเขาคุ้มอยู่ อ่ะพอจบ <laughs> ไม่เอาหรอกอย่าไปเตือนเขาเลยเตือนเขาแล้วเขาเข้าใจเจตนาเราผิดไม่เอาดีกว่าดีแล้วขอบคุณแล้วนะคะที่บอกที่มาเตือนดิฉันว่าอย่าโพสต์เลยอะไรเลยอ่ะดีละ มันคุ้มหรอกเดี๋ยวเขาตีเจตนาเราผิดอีกอยู่เฉยๆดีกว่า อย่าไปหาเหาใส่หัวเลยขอบคุณนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าไปหาเหาใส่หัวทำไมไม่ใช่เรื่องของมึงโอเคก็ใช่แหละมันไม่ใช่เรื่องของกูแต่เวลากูเห็นคนแบบว่า เฮ้ย นิสัยคนแบบว่า เห็นคนแบบ มีปัญหาแล้วแบบอยากช่วยคิดอ่ะอยากช่วยคิดอยากช่วยเตือนอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นกัลยาณมิตรอ่ะเข้าใจ feeling ดิฉันไหมเวลาดิฉันเห็นคนแบบว่า เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหรือเขามองไม่เห็นปัญหาแล้วมันแบบนิสัยพระเก่าอ่ะนิสัยคนเป็นพระมันก็จะแบบ กูอยากเป็นเพื่อนมึงนะกูอยากเตือนมึงนะกูหวังดีกับมึงอ่ะมึงคิดดีๆนะแค่นี้อ่ะ feeling ดิฉันแค่นี้ แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แค่นี้แต่พอโอเคแต่เราก็ต้องคิดแหละแบบที่ทุกคนพูดก็จริงคือ คนที่เขาเข้าใจเราก็มีแต่คนที่เกลียดเราก็เยอะ <laughs> คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่ออีคนที่มันชังเราเกลียดเราผืนเสื่อมันก็หาแสง หาแสงอิจฉาอะไรเงี้ย
ขอกินอันหนึ่ง
แต่ก็ยอมรับหมดนะทุกคอมเมนต์เลยใครจะว่าเรายังไงก็ได้เพราะถ้าเราแบบวิพากษ์วิจารณ์ได้ให้ความเห็นในที่สาธารณะได้เราก็ต้องน้อมรับสิ่งที่คนอื่น คอมเพลนถึงตัวเราเช่นเดียวกันดิฉันไม่ว่าเลยดิฉันเข้าใจค่ะดิฉันเข้าใจ ฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่บอกอย่าเลยอยู่เฉยๆดีกว่าโอเคเข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะแต่ตกใจจริงแต่ตกใจจริงที่บอกว่า 7,000 ตกใจจริง ตกใจค่ะตกใจ
โอ้7,000
ตกใจตกใจ นึกว่าพูดเล่น นึกว่าพูดเล่นพูดโจ๊กว่า 7,000 7,000 จริงเหรอไม่ใช่มีความเป็นครูสูงหรอกมีความเป็นพระสูง
โอ้ 7,000
มีความเป็นพระ เป็นคนเป็นพระมาก่อนแล้วเวลาเราเห็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยอันนี้เตือนสติคนได้นะอันนี้แบบทำให้คนได้ฉุกคิดได้นะเราต้องสอนเขานะอันนี้มันติดนิสัยเสียน่าจะมองว่านิสัยเสียก็ได้เพราะว่าความเป็นพระมันจะชอบแบบว่าชอบเทศอ่ะ7,000 ออเดอร์
อันนี้
ไม่แต่ว่าเราอย่ามองแค่ว่าอันนั้นนะเราต้องมองว่าทุกคนใน 7,000 ออเดอร์อ่ะมันต้องเราต้องสูญเสียอะไรไปคืออยากคือไม่ได้อยาก
ห้ากล่อง
คืออยากให้มองแบบคุ้มๆอ่ะคือ 7,000 ออเดอร์ที่มันถูกตีกลับอ่ะ คนงานเราต้องจ้างนะ คนงานเราต้องจ้าง อะไรอ่ะ พัสดุกล่องเกิ่งอะไรนู่นนี่นั่นมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ มันไม่ควรมองว่าเป็นเรื่องปกติอะสำหรับดิฉัน การขายของแล้วแบบว่าของตีกลับเป็นพันๆออเดอร์อะมันไม่ควรมองยังไงก็ไม่ควรมองเป็นเรื่องปกติต่อให้ดิฉันทำเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็แบบคนซื้อเยอะหรืออะไรเยอะนะดิฉันก็ไม่สามารถมองเป็นเรื่องปกติได้ มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไป ในฐานะ ดิฉันอาจจะเป็นคนขี้งกก็ได้นะ ใช่แล้วของมันเสียหายบางทีของใน 7,000 นั้นน่ะเรามาแกะดูมันบางอย่างมันอาจจะเสียหายหรือไม่เสียหายดิฉันก็ไม่รู้นะกล่องบุบกล่องบี้กล่องเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแพ็กเกจจิ้งเรามันไม่ได้แบบ มั่นคงถาวรอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่อ่ะคิดกันให้ดีแล้วกันเนี่ยแพ้เสียงในหัวอีกแล้ว แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว แพ้เสียงอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
นอกจากนี้นะคะแพรรี่ค่ะยังออกมาตอบฟาดๆนะคะหลังถูกคอมเมนต์แซะเรื่องไลฟ์ขายของย้ำเป้าหมายชีวิตนะคะไม่ใช่เงินกี่ล้านค่ะแต่คือการมีงานทำทุกวันโดยแพรรี่นะคะเปิดใจต่อกับชาวเน็ตแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะหลังมีคนตั้งคำถามแล้วก็แซะเรื่องการไลฟ์ขายของของตนเองโดยแพรรี่นะคะก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ได้เดือดร้อนหรือว่ารู้สึกทุกข์ใจอะไรเลยจากการทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงเพราะสิ่งที่แพรรี่เนี่ยยึดถือเป็นเป้าหมายในชีวิตไม่ใช่ต้องมีเงินกี่ล้านแต่คือการมีงานทำทุกวันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องได้กูนี่จะต้องไปนั่งทุกข์ให้โง่ทำไมด้วยการเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่ออะไรกูอยู่ต่างจังหวัดสร้างบ้าน10 ล้านบ้านกูก็ใหญ่พอแล้วยังมีคนมาว่าใหญ่นักหนาอยู่กันกี่คนแล้วจะให้กูไปทุกข์อีกหรอเพื่อจะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปทำไมซึ่งแพรรี่นะคะก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่แฝงอารมณ์ขันว่าคนบางคนมัวแต่เอาเวลาไปแซะคนอื่นแทนที่จะหันมาถามตัวเองว่าทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นบ้างแทนที่จะมาเม้นแซะกูเนี่ยมึงถามตัวเองซิว่ามึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้วที่มึงมาพิมพ์อยู่ตรงนี้มึงยังไม่ได้สักบาทเลยมึงทำหน้าที่อะไรล่ะเป็นขยะโซเชียลเสียมคนนั้นปั่นคนนี้แต่ตัวเองไม่มีจะกินแพรรี่นะคะยังย้ำว่าตนไม่ได้เดือดร้อนเรื่องรายได้เพราะยังมีงานเข้ามาทุกวันและทุกครั้งที่มีคนมาคอมเมนต์โจมตีกลับกลายเป็นว่าทำให้ยอดคนดูและก็ยอดขายเพิ่มขึ้นเสียอีกค่ะโดยเจ้าตัวนะคะก็มีการบอกว่าตอนนี้กูกำลังเดินทางไปทำงานกูยังรู้จักทำมาหากินแต่มึงกลับเอาเวลาชีวิตมานั่งแซะกูแล้วชีวิตมึงเนี่ยดีขึ้นตรงไหนกูได้แน่เพราะคนดูเยอะยอดขายก็เพิ่มเห็นไหมความต่าง
ไม่มีความคิดไม่มีในสมองกูหรอกที่มึงมาพิมพ์ว่า เขาขายแป๊บเดียวเขาได้กันเป็นร้อยล้านพันล้านแพรรี่ต้องขายกี่ปีและคำถามกูคือกูจะต้องไปนั่งนับทำไมว่ากูต้องขายกี่ปีถึงจะได้กี่ล้านเพราะเป้าหมายกูไม่ได้อยู่ที่ว่ากูต้องมีเงินกี่ล้าน แต่เป้าหมายกูคือกูต้องมีงานทำทุกวันและกูสามารถเลี้ยงดูครอบครัวและ ญาติพี่น้องกูได้ กูจะต้องไปนั่งเครียดทำไมกูจะต้องไปนั่งเป็นทุกข์ให้โง่ทำไมด้วยการไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่ออะไร กูอยู่ต่างจังหวัดกูสร้างบ้าน10 ล้านบ้านกูหลังใหญ่หลังโตแล้ว กูสร้างบ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย10 ล้าน หลังเบิ่มเทิมขนาดกูสร้างแค่10 ล้านยังมีคนว่าสร้างทำไมใหญ่นักหนาอยู่กี่คน แล้วกูจะต้องไปนั่งมาเป็นทุกข์เพื่อที่จะมีเงินร้อยล้านพันล้านไปเพื่อ ขนาดกูสร้างบ้านแค่10 ล้านคนยังมาแซะกูว่าสร้างใหญ่โตทำไมนักหนาอยู่กี่คน <laughs> ฮะ มึงต้องตื่นก่อน มึงต้องตื่นก่อนแทนที่จะมึงจะมาเม้นถามกูนะมึงถามตัวมึงดีกว่าว่าที่มึงมาแซะกูเนี่ยมึงหาตังค์ได้สักบาทได้ยัง วันเนี้ยมึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้ว มึงไปถามตัวมึงดีกว่าว่ามึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้วเนี่ย มึงหาตังค์ได้กี่บาท มึงหาตังค์ได้กี่บาทแล้วที่มึงมาพิมพ์อยู่เนี่ยมึงไม่ได้สักบาทเลยทำหน้าที่เป็นอะไรอ่ะเป็นขยะโซเชียลเสี้ยมคนโน้นปั่นคนนี้แต่ตัวเองไม่มีจะกินในขณะที่มึงมาเป็นห่วงกูคิดว่ากูจะต้องเป็นทุกข์แบบนั้นแบบนี้กูมีเงินเข้าบัญชีทุกวัน กูมีงานทำทุกวันเนี่ยกูกำลังเดินทางขนาดกูกำลังเดินทางไปทำงานกูยังรู้จักทำมาหากินเลยเนี่ยแต่มึงดันเอาเวลาที่มึงมีค่าในชีวิตมึงมานั่งแซะกู แล้วก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตมึงดีกว่ากู แล้วมึงคิดว่ามึงได้อะไรจากการทำแบบนี้ แต่กูได้แน่เพราะกูด่ามึงคนดูกูเยอะเลยเนี่ย 2,000 กว่าเนี่ย 2,500 เลยเมื่อกี้กูขาย 1,400 กูขายปลาอย่างเดียว 1,400 แต่พอกูตอบคอมเมนต์มึงคนมาช่วยกูฟังเนี่ย 2,500 แล้วเดี๋ยวกูได้ยอดเพิ่ม ออเดอร์กูจะเต็มเร็วขึ้นไปอีก มึงเห็นไหมมึงเห็นความต่างหรือยัง มึงเห็นความต่างหรือยัง ถ้าเห็นแล้วก็ควรคิดได้แล้ว มึงนี่ไม่ตื่น มึงนี่ไม่ตื่น หลับลึกอีกแล้ว
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแพรรี่ค่ะยังออกมาโพสต์ข้อความที่ว่าถ้าไม่ได้ต้องการอยากได้สินค้าจริงๆอย่ากดเล่นอย่าตามกระแสเลยนะคะสงสารคนตั้งใจขายของต่อให้รู้สึกว่าคุ้มแต่การที่สินค้าถูกตีกลับ 7,000 ออเดอร์ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะแถมยังคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่าจะมีใครมาด่าดิฉันอีกไหมคะพร้อมอีโมจิกอกตาบนพร้อมแคปภาพเจ้าของแบรนด์ที่ถูกยกเลิกทุก1นาทีรวม 7,000 ออเดอร์อีกด้วยค่ะในขณะที่เจนนี่นะคะก็มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อค่ะว่าจริงๆแอบเครียดกับพี่ๆหลายคนที่เข้ามาวิจารณ์เทศกาลเจนนี่ในแง่ลบนะคะแต่หนูยังยืนยันว่าหนูไปต่อหนูจะทำอีกเรียนรู้อีกเติบโตอีกพัฒนาอีกแน่นอนทางนี้นะคะยังเม้นใต้โพสต์อีกว่าเต็มไปหมดเลยเหมือนทำอะไรผิดค่ะแล้วคุณผู้ชมนะคะมีความคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะคะลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยังกดเลย